ปุ๊กกี้collection สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นี่คือเราจะชวนมาใช้เวลาร่วมกันนะคะ ในการที่จะถักรถยนต์น่ารักน่ารักให้กับลูกน้อย หรือใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เนี่ยก็จะลองมาถักกัน อันนี้เอาแบบ ง่ายๆเลย ใครถักไม่เป็นก็ถักถักได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะ ถักแบบช้าๆเนี่ยไหม เอารถยนต์สามารถติดเอ่อหมวกให้ลูกก็ได้ติดหมวกติด กางเกง ติดรองเท้ากระเป๋า ติดได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้เข็มเราก็แล้วแต่ใช้เข็มแบบไหนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะเลือกใช้เข็มใหญ่ เนี่ยก็ต้องมีเข็มอันเล็กเอาไว้เย็บนิดหน่อย มีกรรไกรเอาไว้ตัดได้นะคะ เราจะเลือกทำ ได้เส้นใหญ่เพราะว่า ทุกๆคนจะจะได้มองได้ชัดเจนนะคะ อันนี้ได้หรือเหลือก็ได้แล้วแต่ได้ที่มันเป็นเศษๆก็เอามา เย็บได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นรูป รถคันเล็กคันใหญ่ มันเป็นฟรีสไตล์นะคะ มันเป็นงานศิลปะ เราอย่าไปคิดมาก แต่ว่ามันก็จะ ออกมาแบบน่ารัก น่ารัก น่าภูมิใจนะคะ เรามาเริ่ม ต้นกันเลย อันนี้สำหรับ ใครถักไม่เป็นก็มาดูพร้อมๆกัน ถักได้แน่นอนค่ะ นะคะ เนี่ยเราก็ต้องพัน ได้ขึ้นไปที่นิ้วชี้นะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ <coughs> เริ่มต้นนะคะ พันได้นะคะ ดูดีๆนะคะ พันง่ายๆเลย อันนี้คนที่ถักไปแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยังแบบ เริ่มหัดก็คือมีใจอยากจะทำให้ลูก เวลาว่างนะคะ ช่วงโควิด ก็ถักเล่นๆไป นะคะ แล้วก็ทำสิ่งเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ เพราะว่ามันก็ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ ทำแล้วมันก็น่ารักนะคะ นี่เราก็สอด เข็มเข้าไปนะคะ ม้วนด้ายเข้ามา แล้วก็ดึง ให้มันเป็นปมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มันเป็น ต่อไปมันก็ต้องถักให้มันเป็นโซ่ขึ้นไปนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มถักโซ่ขึ้นไป แล้วแต่อ่ะอันนี้เราจะถักสิบห้าโซ่ เพราะว่าเราอยากทำให้มันเป็น รถที่ให้มันใหญ่ นิดนึงนะคะ เราจะจะได้มองเห็นชัดๆรูปรูปร่างหน้าตาของรถนะคะ อันนี้เราก็จะไปช้าๆ ก็ถักโซ่ธรรมดา ถักขึ้นไปสิบห้า โซ่ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ เราถักไปช้าๆ ถักไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้มันครบสิบห้าโซ่ ก็ไม่ต้องมีขั้นตอนในการตัดก็คือก็มา ถักไปด้วยกันช้าๆนะคะ ก็คือธรรมดาง่ายๆ คนเริ่มหัดเหมาะมากเลยค่ะ ถักช้าๆ แล้วเราก็ สิบห้าโซ่เสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับมานะคะ ให้ครบแถวเดิม ก็คือ สิบห้าแถว สิบห้าโซ่ นะคะ สอดเข้าไป เข็มสอดเข้าไปแล้วควักด้ายขึ้นมานะคะ ก็รวบสองเส้น ก็ทำอย่างเงี้ยจน จนถึง เอ่อ โซ่สุดท้ายนะคะ เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบ สอดด้ายเข้าไป ในช่องแล้วก็รวบ สอดด้ายเข้าไปในช่องนะคะ ดึงด้ายขึ้นมาแล้วก็รวบ ทำอย่างเงี้ยนะคะ ไปจนถึง แถวที่สิบห้า ก็เนี่ยเหมือนกับเราใช้เวลา ว่างๆ มันเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ ไม่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน ก็ถักไปก็ทำสมาธิไป นะคะ มันเป็นการช่วย ช่วยให้เราไม่ต้องไปคิดเรื่องที่มันจะต้อง เครียด เราก็ใช้ สายตาใช้ความคิดของเราถัก ถักทอนะคะ แล้วก็ มันดีต่อใจเพราะว่าเราทำเองนะคะ ทำให้ลูกเราเราก็ภูมิใจนะคะ ไม่ต้องสวยมากหรอกค่ะ คือถักง่ายๆ ถักยังไงก็เป็นรถยนต์ค่ะ เนี่ยก็ถักไปถักมา อันนี้ก็น่าจะเป็นสักเอ่อสักสามแถว ถ้าเราจะเอารถคันใหญ่หน่อยนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้คันเล็ก เราก็ถัก แค่สิบโซ่หรือไม่ก็ สิบสองแล้วแต่ใช้ ใช้ไหมพรมเส้นเล็กเส้นใหญ่แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ อันนี้นี่แบบรถยนต์ที่แบบง่ายสุด พอสุดแล้วเราก็ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งโซ่นะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็ กลับด้าน นะกลับอีกด้านหนึ่งเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นช่องช่อง สิบห้าช่อง นะคะ แล้วเราก็กลับ ถัก ถักกลับไปอีกรอบนึงนะคะ ให้มันให้มันได้เอ่อถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้มันได้เอ่อ รถขนาดรถที่เราต้องการนะคะ แล้วแต่ รถเล็กรถใหญ่ แล้วก็ ถักกลับขึ้นไปนะคะ ช้าๆเลยนี่ สอดเข้าไปในรูเดิมแล้วก็ รวบสองเส้น นะคะ สอดเข็มเข้าไปรวบด้ายขึ้นมา แล้วก็ทับสองเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำไปให้ถึงแถวสุดท้ายนะคะ ทำซ้ำๆไป ก็เนี่ยแหละนะคะ หน้าที่ของคุณแม่อีกหน้าที่หนึ่งที่เราสามารถทำได้ ช่วงที่ลูกหลับ แล้วก็มาถัก รถยนต์เอาไว้ปะกางเกงก็ได้กางเกงขาดอย่างเงี้ย นะคะ เอาไว้ ให้ลูกเราจำได้ว่ากระเป๋ารองเท้าเราต้องมีรถยนต์อันนี้นะ ลูกเราจะได้ไม่ต้องไปหลงกับคนอื่นนะคะ คือก็จำง่ายด้วย แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ เป็นรูปรถยนต์น่ารักน่ารัก รถ รถยนต์แล้วก็รูปดาวนะคะ ครั้งที่แล้วก็เป็นรูปดาว เอาแบบถักแบบง่ายๆเลย ครั้งนี้ก็เป็นรถยนต์ง่ายแล้วก็น่ารัก นะคะ แล้วก็ภูมิใจเพราะว่าเราถักเองนะ สุดท้ายแล้วก็ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งโซ่แล้วก็กลับข้างมานะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ช้าๆเลยนะคะนี่ มันก็เริ่มจะเป็นตัวรถยนต์นะคะ เห็นไหมมันง่ายมากแล้วเราก็ ถักเข้าไปแถวเดิมนะคะ เอาเข็มสอดเข้าไปดึงด้ายเข้ามารวบสองเส้น เข็มสอดเข้าไปดึงด้ายเข้ามารวบสองเส้น นะคะ ก็ทำอย่างเงี้ยไปจนถึงแถวสุดท้าย ก็จริงๆแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็คือเราเห็นแล้วว่ามัน ทำได้ง่าย เราก็อยากจะให้ คุณแม่ทุกคนนะคะ ลองทำดู เพราะว่ามัน มันอาจจะ สิ่งเล็กๆตรงนี้มันอาจจะทำให้เรามีเอ่อ รายได้พิเศษ เหมือนถักเสร็จแล้วเราก็เออ เพื่อนๆเห็นว่ามันน่ารักแล้วเราก็สามารถทำ ทำเยอะๆนะคะ อาจจะเอาไปแจกให้กับคนให้กับลูกหลานที่เรารัก นะคะเนี่ยก็มาแถวสุดท้ายเหมือนเดิมเลย อย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ พอสุดท้ายปุ๊บโซ่ หนึ่งโซ่ถักขึ้นไป นะคะ ก็คืออันนี้เราจะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็กลับกลับด้าน นี่เราก็คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะ ถ้ามันจะโอเคแล้วเราดูตรงนี้ดีๆนะคะ เราจะทำให้มันเป็นก้นรถ ให้มันมีโค้งนิดนึงก็คือคอกได้ขึ้นมา ปกติเราจะจะรวบสองแต่อันนี้ไม่รวบนะคะ คือเราจะ ทำให้มันกระทัดรัดตรงก้นรถนะคะ คือถักมาสองเส้น เส้นที่หนึ่งแล้วก็ ช่องที่สอง นะคะ แล้วก็ รวบขึ้นมา เราจะไม่ใช้ เราจะไม่ดึงสองเส้นนะ เราจะรวบ เหมือนดึงขึ้นมาให้มัน เป็นก้นรถนะคะ ให้มันโค้งๆตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะโค้งนิดนึง แต่ถ้าเราจะทำเป็นรถกระบะเราก็ไม่ต้องโค้งก็ได้เนี่ย แต่อันนี้มันจะเป็นรถเก๋ง นะคะ มันก็จะโค้งนิดนึง ทีนี้อ่าเราก็จะทำเป็นหลังคารถละ เห็นไหม เหมือนมันจะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไป อันนี้เราจะถักประมาณสิบห้าหรือสิบแปดแล้วเราก็ ลองวัดดูว่ามันมัน มันได้ขนาดที่พอเหมาะแล้วเราก็ ก็เอาขนาดนั้นเลยนะมันไม่ต้องมาระบุรายตัวว่าจะต้องเป็นแพทเทิร์น เท่าไหร่นะเราก็ลองถักขึ้นไปเพราะว่าบอกแล้วว่ามันเป็นงานศิลปะ นะคะ นี่ก็ถักขึ้นไปแล้วก็ลอง เทียบดูอยากจะได้หลังคาข้างบนรถกระบะ รถเก๋งนี่เราก็ ออกแบบเองค่ะดีไซน์ มันเป็นงานฟรีสไตล์ค่ะ ทำไปก็ใช้ความคิดไปมันก็เพลินดีนะคะ จริงๆถ้าเราไม่ต้อง เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วถักไปแล้วก็เปิดเพลงเบาๆ ฟังไปด้วยนะคะมัน มันใช่เลยอะ เนี่ยนะคะแล้วก็ลองทาบดู ว่ามัน มันโอเคหรือยังมันมันสวยไหม อ่าแล้วเราก็นับมาสามช่อง แล้วแต่เลยนะจะสามช่องสี่ช่อง นะคะแล้วก็ควักด้ายปิดนะคะดูให้ดีๆตรงนี้ นะ เนี่ยเราก็จะถักเข้ามาเหมือนกับปิด นี่ให้มันโค้งเข้ามาปิดอันนี้ก็ถือว่าเสร็จ ตรงนี้ก็จะถือว่ามันเป็นการเสร็จแล้วนะคะหลังคารถ นี่มันก็จะเป็นหลังคารถแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ ใช้กรรไกรตัดออก แล้วก็ไว้ ตกแต่งทีหลังนะคะ ก็ตัดส่วนนี้ออกไป เห็นไหมคะมันมันง่ายมากๆเลยมันก็จะเป็นรถยนต์นะคะแล้วมันจะ เด็กๆเห็นก็จะรู้สึก มันมีมีความสุขนะเด็กๆชอบรถยนต์น่ารักน่ารัก มีหลายสีแล้วแต่คุณแม่จะเลือกแบบเนี่ยเป็นรถยนต์ สี สีเอ่อสามสีเป็นสีรุ้งก็ได้นะคะอันนี้เราก็จะทำเป็นตรงกลางนะคะ แล้วก็กะดู ให้มันกลางหรือมันจะไม่กลางก็ไม่เป็นไรค่ะนี่ นี่แล้วเราก็ถักโซ่ ก็คือเนี่ยสอดเข้าไปตรงกลางนะคะแล้วก็ ถักโซ่ธรรมดานะคะ สอดเข็มเข้าไปตรงนี้ เหมาะสำหรับคนที่หัดถักนะคะมา ถักช้าๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ ก็ลองใช้เวลาว่าง ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะคะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยก็ถักโซ่ธรรมดา ตรงนี้ดึงนิดนึงนะคะให้มันแน่น แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปก็ดูว่า ให้มันพอดีอันนี้น่าจะ ลองถักไปดูนะคะอันนี้จะใช้น่าจะห้าโซ่ขึ้นไปเนาะ ก็ลองดูหนึ่งละ นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย เราก็เทียบดูออกแบบเอง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเหมือนใคร ไม่ต้องแพทเทิร์นแบบเป๊ะๆ ไม่ต้องเลยนะคะ มันเป็นงานที่แบบ สบายๆเลยนะ สบายๆ แล้วก็น่ารัก แล้วก็ ใช้เวลาว่าง ใช้เวลาว่างให้มันมีประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ นี่ พอถึงตรงนี้แล้วเราก็จะสอดเข้าไปตรง ตรงโค้งๆ ให้มันเป็นตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ นี่ มันกลางแล้วเนาะ เราก็สอดเข้าไป นี่ จะเป็นรถยนต์มือสองมือหนึ่งแล้วแต่เลยนะคะ ลองทำดูได้ ทำได้แน่นอนค่ะ มันจะบูดจะเบี้ยวมันก็ภูมิใจ เพราะว่าเราทำเอง ลูกเราก็คงชอบว่า ไปอวดเพื่อนนี่มาม่าทำรถให้ คุณแม่ถักให้เลย โอ้ย ลูกชายก็ เพื่อนๆก็ชม นะคะ นี่ อันนี้ดึงได้มาปิดตรงนี้เลย นะคะ ปิดการขาย นี่ก็ใกล้จะเสร็จละ เห็นไหมคะ มันง่ายมากเลย นี่ ก็เห็นว่ามันง่ายก็เลยอยากจะ แบ่งปันอยากให้ ให้ทุกคนมาถักนะ มัน มันช่วยทำให้เรา ยังไงล่ะ อืม ว่างๆ สบายๆ อืม เนี่ย อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จัดทรงให้ดีว่ามัน ว่ามันโอเคหรือเปล่า นี่ ทีนี้เราก็จะทำตรงนี้นะคะ ไฟรถน่ารักน่ารัก ต้องเป็นสีแดง นี่ อันนี้นะคะ ทำตรงนี้ ไฟรถเสร็จก็เหลือล้อรถนะคะ นี่เราก็ต้องใช้เข็ม อันนี้ต้องใช้รูใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเอามาสอดตรงนี้แล้วก็ใช้ด้ายไหมพรมร้อยนะ สีแดงสีเหลือง แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้สีอะไร อันนี้นี่คือทำคลิปที่แบบ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ ช้าๆไปด้วยกันเลยนะคะ อืม แต่ว่าใครที่ถักเป็นแล้วก็ ก็ถักล่วงหน้าไปเลยนะคะ เออ อาจจะได้สองคันแล้วก็ได้ แต่อันนี้คือสำหรับคนที่ ที่อยากหัดถักนะ ก็ลองมาถักด้วยกันช้าๆไปเลย อันนี้เราก็ แล้วแต่เลยนะคะ ไฟรถ เอาสักสองรอบให้มันดูเป็นสีแดงก็ถือว่าใช้ได้ละ นะคะ อันนี้เราก็ ตัด เก็บได้ อือฮึ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ต้องสวยก็ได้ เพราะว่ามันจะต้องเอาไปเย็บ อันนี้เราก็แล้วแต่ ก็ทำช้าๆนะคะ นี่คลิปมันก็จะยาวนิดนึง ก็จะไปด้วยกัน ช้าๆ จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบ ชอบทำงานแล้วร้องเพลงแล้วก็ฟังเพลงนะคะ แต่ว่าอันนี้มันต้องใช้เสียงไง จะต้องแบบ ทีนี้ อ่า เหลือล้อรถนะคะ นี่ แล้วก็ถักอย่างนี้สองเส้น สองล้อ ล้อรถแล้วก็ต้องเลือก อันนี้เราก็จะเลือกได้เส้นใหญ่นะคะ เราจะได้ ถักแล้วก็ทุกคนจะได้เห็น ชัดๆนะคะ โอ้ยรถยนต์เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ อันนี้นี่เราถักช่วงที่ลูกหลับนะคะ คือ คือแล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบถักก็อาจจะดูหนัง ฟังเพลง หรือบางคนที่อยากจะเปลี่ยนแนวอาจจะมาลองถักดู อันนี้ก็แพทเทิร์นเดิมนะคะ ก็ เอาด้ายม้วนเข้ามา แล้วก็สอดเข้าไป ถักอันนี้ก็ถักง่ายนะคะ ดึงด้ายเข้ามานะคะ พันหัวเข็ม อันนี้ถักหนึ่งโซ่เองนะคะ แล้วก็ สอดด้ายเข้าไปเหมือนเดิม นี่ หนึ่งรอบ แล้วก็ แล้วก็พันเข้ามาปิด ง่ายๆเลย ก็ทำอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันได้ล้อรถที่เราต้องการนะคะ ก็ดู อันนี้ใช้สิบห้า สิบห้าแถวนี่ อันที่สอง ควักด้ายเข้ามาแล้วก็รวบเลย เนี่ยสามแล้วนะคะ อันนี้แบบง่ายๆเลย สอดเข้าไป ก็ได้เข้ามารวบเลย รวบช้าๆเลยนะคะ อันนี้ รวบเข้าไป นี่ก็รวบเข้าไปค่ะ ให้มันครบสิบห้าแถว หรือใครจะอยากได้ล้อรถแบบใหญ่ๆ เท่ๆ ก็ เราก็ทำให้มัน เยอะๆ ใหญ่ๆ เป็นวงใหญ่ๆ เข้าไปได้อีก อาจจะเป็นถักสองแถว แต่อันนี้นี่คือ เบสิกง่ายๆเลย สำหรับ สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนี่ทำได้แน่นอนเลยนะคะ นี่เราก็ถักไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนได้สิบห้า สิบห้าแถว นะคะ แล้วเราก็จะทำการดึง ดึงให้มัน เข้ามาให้เป็นล้อเป็นวงกลมนะคะ อือฮึ ก็ทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือช้าๆเลยสำหรับคน คนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็อยากถักนี่ พอได้สิบห้าเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงให้มันเป็น วงกลมนะคะ ให้มันเป็นล้อรถ แล้วเราก็จะทำการ ปิดก็คือ นะคะ เอาเข็มเข้าไปแล้วก็ควักดึงปิด นี่เหมือนเหมือนปิดการขายนะ ปิดให้มันเป็นล้อรถ นี่ก็เป็นการเสร็จแล้วหนึ่งล้อหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จัดการตัดให้เรียบร้อย นี่ก็เสร็จเป็นล้อรถแล้ว นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะ เก็บให้มันเรียบร้อยก็คือ แทงสอดเข้าไปนะคะ ให้มันเรียบร้อยแบบนี้ นี่ แล้วก็เก็บทีหลังก็ได้หรือเราอาจจะตัดออกเลยแล้วเราก็ต้องใช้เข็ม เย็บอีกทีหนึ่งนะคะ นี่มันก็จะเป็นสอง สองล้ออย่างนี้ ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เราก็เก็บได้ให้มันเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ อาจจะใช้เข็มอันเล็กอีกอันนึงจะได้สอดเข้าไปง่ายๆนะคะ ทำการเก็บ นี่ก็เก็บเข้าไปให้มันอยู่ข้างใน ก็แล้วแต่เราจะตัดเลยก็ได้ นี่ให้มันให้มันดูสวยๆนิดนึง จริงๆแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ เพราะมันอยู่ข้างใน เราไม่จำเป็นจะต้องทำเยอะนะคะ อือฮึ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็เก็บเข้าไป เก็บนิดนึงแล้วก็ตัดออกให้หมด เห็นไหมล่ะ ละเอียดมากเลยคลิปนี้ยาว ยาวจริงๆ นี่ ก็ มาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่ต้องรีบนี่แล้วก็ตัดไป เพราะว่ามันเสร็จแล้วนะคะ มันก็ก็ต้องตัดให้มันเรียบร้อย เพราะว่าบางคนยังงงว่าจะตัดยังไงก็เอาด้ายเข้าไปให้มัน นิดนึง เพราะว่าถ้ามันจะตัดเลยเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ นี่แล้วมันก็ อาจจะใช้เข็มเย็บอีกนิดนึง แล้วก็ใช้กรรไกรตัด คือเก็บงาน ตัดให้เรียบร้อย นี่ก็ควักเข้ามา ไม่ให้มันเกะกะ นะคะ นี่ ก็เป็นการเสร็จแล้วเห็นไหมคะ มันง่ายมากเลย ใครๆก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็ช้าด้วย อาจจะมาทำพร้อมกัน หรืออาจจะบางคนก็อาจเสร็จไปแล้วนะคะ แต่นี่ก็ทำแบบละเอียด ช้ามากๆนี่ก็จะเป็นล้อรถสองล้อ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ก็หวังว่าทุกคนคงทำได้นะคะ